สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mitsubishi Pajero Sport เครื่องยนต์ 2.5 GT เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะหนังสีครีมสวยมากๆเลยนะคะ เบาะ 3 แถวค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอยเกียร์ออโต้นะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ผ่อนเดือนละ 10,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 20,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถครอบครัวยกสูงสภาพสวยกว้างนั่งสบายนั่งได้ 7-8 คนแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 cc นะคะเบาะด้านหลังก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ขับง่ายประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรปรึกษาได้เลยค่ะ นี่ค่ะเบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้ากว้างนั่งสบายค่ะ บอดี้สวยค่ะ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ